สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ 5 สุนัขพันธุ์ใหญ่ที่เหมาะสำหรับเลี้ยงกับเด็กกัน การเลี้ยงสุนัขเป็นเพื่อนเล่นและเป็นสมาชิกในครอบครัวเป็นเรื่องที่หลายคนนั้นให้ความสนใจ โดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็ก การเลือกสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่มีนิสัยใจดี และเข้ากับเด็กได้ดี ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ และนี่คือ 5 สายพันธุ์ครับ จะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ เป็นพันธุ์สุนัขที่มีความอ่อนโยน ใจดี และก็รักสนุก เป็นสุนัขที่มีพลังงานสูงและชอบการเล่นเกมทำให้เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเด็ก นอกจากนี้ยังมีความฉลาดและสามารถฝึกฝนได้ง่าย ทำให้เจ้าของสามารถสอนคำสั่งต่างๆได้โดยไม่ยากเลยครับ 2. Golden Retriever Golden Retriever เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์สุนัขที่ได้รับความนิยมในครอบครัวที่มีเด็ก มีนิสัยอ่อนโยน รักใคร่ และก็เข้ากับคนได้ง่าย พวกเขาชอบการเล่นและก็ออกกำลังกาย จึงทำให้เหมาะกับการเล่นกับเด็กๆ ทั้งยังมีความอดทนและความเข้าใจความต้องการของเด็กๆได้เป็นอย่างดี 3. นิวฟาวด์แลนด์ นิวฟาวด์แลนด์เป็นพันธุ์สุนัขที่มีขนาดใหญ่และก็แข็งแรง แต่มีนิสัยที่อ่อนโยนและก็อดทนมาก พวกเขาเป็นสุนัขที่มีความใจดีและก็เป็นมิตรกับทุกคน รวมถึงกับเด็กๆ อีกทั้งยังมีความสามารถในการช่วยเหลือทางน้ำ ทำให้เป็นพันธุ์สุนัขที่มีประโยชน์และก็น่ารักสำหรับครอบครัวที่มีเด็ก 4. เซนต์เบอร์นาร์ด เซนต์เบอร์นาร์ดเป็นพันธุ์สุนัขที่มีขนาดใหญ่และก็ทรงพลัง แต่ก็มีหัวใจที่อ่อนโยนและก็รักใคร่ครับ พวกเขามีความอดทนและก็สามารถเข้ากับเด็กได้ดีแม้ว่าจะมีขนาดใหญ่ แต่เซนต์เบอร์นาร์ดเป็นสุนัขที่อ่อนโยน และรักการเล่นกับเด็กๆ นอกจากนี้ยังเป็นสุนัขที่เงียบสงบและก็ไม่ก้าวร้าวด้วย 5. เบอร์นีส เมาน์เทน ด็อก เบอร์นีส เมาน์เทน ด็อก เป็นพันธุ์สุนัขที่มีนิสัยอ่อนโยน ใจดี เข้ากับคนได้ง่าย พวกเขามีขนาดใหญ่แต่ไม่ก้าวร้าว และมีความอดทนสูง นอกจากนี้ยังเป็นสุนัขที่มีพลังงานและก็ชอบการเล่น ทำให้เหมาะกับการเป็นเพื่อนเล่นสำหรับเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างครับการเลี้ยงสุนัขพันธุ์ใหญ่สำหรับเลี้ยงกับเด็กนั้น ควรพิจารณานิสัยและก็ความต้องการของทั้งสุนัขและก็เด็กด้วย การฝึกฝนและก็การดูแลสุนัขอย่างถูกต้อง จะช่วยให้สุนัขและก็เด็กมีความสุขในการอยู่ร่วมกันครับ สุนัขพันธุ์ใหญ่ที่มีนิสัยใจดีและก็รักใคร่สามารถเป็นเพื่อนที่ดีและช่วยสร้างความสุขให้กับครอบครัวได้อย่างแท้จริง แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ